One, two, three, four.
โอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลยหรอฮัลโหลเกิน ก็มาสิครับ ขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อน ก็มาสิครับ ก็มาก็มาสิครับไม่ได้เอาฟาร์มมาเนี่ยไม่ได้เอาพนิชมายังโหดขนาดนี้ อุ้ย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 เก็บสองเก็บสามเก็บสองเก็บสองเก็บหมดครับนั่นนั้น
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ KlaTmn Channel เดี๋ยวนะ กูว่ากูเอาพันนิดมาไม่ใช่หรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
งง เฮ้ยฮัลโหล มันคืออะไร <laughs> ก็กูหยิบพันนิดมาแล้วนะทำไมมันไม่มันไม่เลือกให้วะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
งงมากเลยเกมตัวนี้ ก็น่าเลือกน่าเลือกฮีโร่ก็กดเลือกพันนิดมาแล้วนะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ไม่เลือกให้เฉย โคตรงงเลย จะฟาร์มยังไงวะเนี่ยให้เร็ว
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
โอ้โห ไม่มีใครมาช่วยเลยหรอ ฮัลโหล เกิน
ลุยแล้วนะ
ตาย
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
An enemy has been defeated.
ไม่มีพานิชฟาร์มช้าอีก
สาม
ฟาร์มยังไงวะเนี่ย ไม่มีพานิชฮัลโหล
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ ฮ่า ลุยแล้วนะ
An ally has been defeated.
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว หนึ่ง สอง อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไอ้เหี้ยไม่ตายอีก
Double kill.
อะไร รวมกันเราอยู่ แยกหมูเราตาย
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง สอง ว้าว
An enemy has been defeated.
เอาเรื่องจัด
An ally has been defeated.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
โอ้โหกลาง
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
Your team has destroyed a tower.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
รัวเกินรัวเกิน
An enemy has been defeated.
ลุยแล้วนะ
Your tower has been destroyed.
มาเริ่ม
Your team has destroyed a tower.
ก็มาสิครับ
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อน
Your tower has been destroyed.
วาย
An enemy has been
ก็มาสิครับ
You have defeated an enemy.
กลัวเหรอครับ อะไรครับนั่นนั้น ไม่อยู่ คิดว่าอยู่อะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยวาร์ปใส่คิดว่าจะเก่งอะครับ โอ้โห ก็ได้แค่นั้นแหละ
Your tower has been destroyed.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
Team has destroyed a tower.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมจ๊ะ โอ้โห กลางเยอะจังวะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศที่ที่รัก
ก็มาก็มาสิครับ ก็มาสิครับ เก็บหมดอะครับน้องๆ
An enemy has been defeated.
ก็มาสิครับ โอ้โห ไม่ต้องเอาฟาร์มมาครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเล่นฟาร์มแล้วครับน้องๆ ไม่ต้องเอาพันนิดมาแล้ว โหดอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องเอาพันนิดมาก็โหดนะครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Shut down. An ally has been defeated.
ชุบเป็นไง ใจเย็น เยอะเกิน <laughs> เยอะเกินเพื่อน ฮัลโหล ขอโทษ ขอโทษ <laughs> ตามขนาดนี้เหรอ น่ะตามมาก็ตายสิครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห โดนบ๊อบบี้ฆ่า <laughs> โอ้โห ไม่จำเป็นต้องแบบเอาพันนิดมาเลยวะ โหดจัดเลย ต้นเกมอาจจะแบบ เออ ต้นเกมอาจจะช้าหน่อย แต่ว่าพอแบบได้ฟาร์มมาสักพักแล้วมันโหดมาก <laughs> ฟอร์เรน
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
อะไร อะไร จะฆ่าเพื่อนพี่เหรอ มันไม่ง่ายหรอกนะน้องๆ
Been defeated. An enemy has been defeated.
อู้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้
Defeated an enemy.
สวัสดีเพื่อน อ่ะ หมดทีม จะส่งแสงยังค่าอีกครั้ง
หนึ่ง
อือหือ ว่าจะลาดสักหน่อย ลาดไม่ได้
Has been defeated.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความซื่อ <laughs>
An ally has been defeated.
กลับบ้านดีกว่า
เหมือนกันนะ
ขนาดแบบไม่ได้เอาฟาร์มมาเนี่ย ไม่ได้เอา punish มายังโหดขนาดนี้
กับข้า
อุ้ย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 เก็บสองเก็บสามเก็บสองเก็บสองเก็บหมดครับน้องๆโอ้โห ดูดิครับ ฟอร์เรนไม่มี punish นะครับน้องๆเฮ้ย ขอโทษเพื่อน ฟอร์เรนลืมเอา punish มาโหดอยู่ เยี่ยมกดไลค์ให้เลยครับ ดูดิแป๊บเดียวครึ่งหลอดอะครับน้องๆโหดเกิน <laughs> รู้สึกว่าฟาร์มเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ punish ก็โหดอะครับ แต่มันช้าไงประเด็น
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
An enemy has been defeated. Double kill.
ชึบ ไม่ได้วะโอ้โห อุตส่าห์ฟิกเอาไอ้นี่อย่างดี เอลสุอย่างดี
Your team has destroyed a tower.
ไม่ตาย
ปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
เจ็ดเคสอนศักดิ์สิทธิ์ สอนนักขบาทไหม ของพระนารายณ์ รับไปซะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
โอ้โห จะเอาได้อยู่แล้ว รีบจบทำไมเนี่ย โอ้โหดเกิน Florentino ฟาร์มอะครับนั่นนั้น <laughs> ฟาร์มโดยไม่มี punish คือแบบหยิบ punish มาแล้วนะ แต่ว่าพอเข้าเกมปุ๊บ punish ไม่มี เอ้า คืออะไรงง แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าโหดอยู่ ฟอร์เรนจะเล่นตำแหน่งไหนก็โหดนะครับ ต่อให้มี punish ฟาร์มก็โหด ต้นเกมอาจจะโดนกดครับ แต่สามารถเอาคืนได้ครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ทุกคนสำหรับการเล่น ฟอร์เรน jungle ในเกมนี้เนาะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ